เรามาดูกันที่ความคืบหน้าในการตรวจสอบการติดตั้งกล้อง CCTV ของกรุงเทพมหานครนะครับ โดยกรรมาธิการวิสามัญตรวจสอบการติดตั้งกล้องโทรทัศน์วงจรปิดของกทมนั้นได้ทำหนังสือให้ประธานสภาตั้งกรรมการสอบกรรมาธิการจากพรรคประชาธิปัตย์ที่นำข้อมูลการสอบนั้นมาเปิดเผยต่อสื่อมวลชนครับ นายแพทย์เหวงโตจิราการสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยพร้อมด้วยนายจิรายุห่วงทรัพย์สสกรุงเทพมหานครและนายประชาประสบดีสสสมุทรปราการในฐานะกรรมาธิการวิสามัญตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีการติดตั้งกล้องโทรทัศน์วงจรปิดหรือ CCTV ของกรุงเทพมหานครทำหนังสือถึงประธานสภาผู้แทนราษฎรให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนจริยธรรมนายชนินทร์รุ่งแสงสสกรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นหนึ่งในกรรมาธิการตรวจสอบกล้อง CCTV หลังนายชนินทร์นำรายละเอียดผลการทำงานของคณะกรรมาธิการไปให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งทั้งที่รายละเอียดดังกล่าวกำลังอยู่ในขั้นตอนจัดทำเอกสารนำส่งประธานสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งตามระเบียบแล้วไม่สามารถนำไปเผยแพร่ต่อสาธารณะได้ อีกทั้งข้อความที่ให้สัมภาษณ์ว่าผลสอบข้อเท็จจริงไม่พบการทุจริตก็ไม่เป็นความจริงเนื่องจากกรรมาธิการตรวจสอบพบพิรุธหลายข้อแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดทั้งหมดได้ในขณะนี้
กฎกติกามารยาทที่จะไม่นำมาข้อสรุปมากราบเรียนสื่อนะครับ ในฐานะที่เป็นประธานกรรมาธิการวิสามัญสืบต่อมาจากท่านจารุพงษ์เรืองสุวรรณ ดังนั้นเนี่ยผมต้องเคารพกฎกติกามารยาทแต่เพียงแต่กราบเรียนยืนยันได้ว่าที่บอกว่าไม่พบทุจริตนั้นนะไม่จริงนะครับไม่จริง แต่ว่าผมคงไม่สามารถที่ให้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมไปกว่านี้ได้แต่เนื่องจากผมมีความจำเป็นในการที่จะปฏิบัติไปตามกฎกติกาของทางสภา
นายจิรายุยังเปิดเผยในฐานะรองโฆษกพรรคเพื่อไทยด้วยว่าพรรคเพื่อไทยได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมาสองคณะเพื่อตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลชุดที่ผ่านมาและจะตั้งเวทีคู่ขนานกับเวทีการปราศัยของพรรคประชาธิปัตย์โดยเฉพาะล่าสุดที่พรรคประชาธิปัตย์จะไปปราศัยที่เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครซึ่งมีบางประเด็นเกรงว่าจะทำให้เกิดการสร้างสถานการณ์ความขัดแย้งขึ้น นอกจากนี้ยังเปิดเผยด้วยว่าในวันศุกร์ที่ สิบห้า มิถุนายนนี้พรรคเพื่อไทยเตรียมเปิดวิดีทัศน์แถลงผลงานของรัฐบาลที่ทำงานมาครบรอบ สิบ เดือนผ่านสถานีโทรทัศน์ทุกสถานี